พี่ๆเขานัดมาปลูกหญ้าแฝกกับน้องๆนักเรียนนะครับ เพราะว่าที่
โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชุมชนนะครับก็ในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านถ่อน
อ๋อ
วิทยานะครับ
ดีใจครับที่เห็นคณะนพสองห้ามาให้ความอนุเคราะห์ให้
ครับสวัสดีครับมาเจอกับตาต้าปันสุขนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านถ่อนนะครับ ยังเป็นใน อี พี ที่สองนะครับ ชีวิตติดทหารนะครับกำลังติดตามพี่ๆหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าอยู่นะครับ วันนี้ พี่ๆเขานัดมาปลูกหญ้าแฝกกับน้องๆนักเรียนนะครับ เพราะว่าที่ทางหน่วยได้มาขุดสระแล้วก็จะปลูกหญ้าแฝกรอบๆสระอ่านี่กำลังทำกันอยู่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาหัวหน้ากันดีกว่า ไปกันครับไป ครับเดี๋ยวตอนนี้พวกน้องๆนักเรียนก็กำลังปลูกหญ้าแฝกกันอยู่กับ พี่ๆทหาร หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปไปถามหัวหน้าดีกว่าว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง สวัสดีครับ ครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวอ่าที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้ามาทำอะไรบ้างครับหัวหน้าวันนี้
อ๋อวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เอ่อหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ หน่วยพัฒนาการที่สองห้านะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านพันเอก ณัฐถาภูมินิกรนะครับ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ มอบหมายภารกิจ พิเศษนะครับ ก็คือโครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชุมชนนะครับก็ในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านถ่อน
อ๋อ
วิทยานะครับ
ครับ
ตำบลบ้านถ่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ก็คือมาร่วมกับกิจกรรมกับนักเรียนนะครับ ในการปลูกหญ้าแฝก
อ๋อครับ
นะครับ
เอ่อไอ้ตรงสระสระพวกนี้นี่เป็นที่หน่วยเรามา
ครับผมก็คือสระตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของชุมชนครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนนะครับซึ่งเรามา
อ๋อครับครับ
ใช้เครื่องจักรของหน่วยเนี่ยมาดำเนินการขุดให้แต่ทางสระเนี่ยขุดแล้วยังไม่มีหญ้าแฝกนะครับทางหน่วยเลย ผู้ครับหน่วยท่านเลยเล็งเห็นว่าเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสระนะครับให้คงใช้ได้นานไม่ ป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับจึงทำหนังสือไปขอรับการสนับสนุนหญ้าแฝกจากพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองคายนะครับก็นำมาทำกิจกรรมร่วมกับครูและนักเรียนของโรงเรียนบ้านถอน
อืมครับแสดงว่าวันนี้ก็จะปลูกรอบๆสระเลย
ใช่วันนี้เราจะปลูกให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ถอนวิทยาครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
อ๋อ ครับไปเราไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านผอแนะนำตัวหน่อยนะครับ
อ๋อครับผมสุรสิทธิ์คลีล้วนนะครับในนามโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนถอนวิทยาวันนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยนพที่สองห้า ที่ นำหญ้าแฝกร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนถอนวิทยา ก่อนหน้านั้นก็มาช่วยกิจกรรมด้านการเกษตรก็พอสมควร สระตัวนี้ก็นพเป็นคน ดูแลเนาะ
ครับดำเนินการขุดให้
นะครับ ดำเนินการคุณให้วันนี้ก็มาช่วยกันปลูกหญ้าแฝกเพื่อการตลิ่งพัง ในฤดูฝน ก็ในนามถอนในนามคณะครูผู้บริหารวันนี้ก็ก็ เราพอสองห้ากันสอง
ครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปปลูกหญ้าแฝกกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวให้หัวหน้าพา ครับก็อยากให้หัวหน้าพูดถึงเอหญ้าแฝกมันเป็นพันธุ์อะไรแล้วก็ มันประโยชน์ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ
ไอตัวหญ้าแฝก
สำหรับหญ้าแฝกหญ้าแฝกพันธุ์นี้นะครับเราก็ไปขอรับการสนับสนุนมาจากพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองคายนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นหญ้าแฝกอ่าพันธุ์สายพันธุ์ อ่าสงขลาสาม นะครับซึ่งเป็นหญ้าแฝก
อืม
สายพันธุ์ลุ่มนะครับซึ่งจะปลูกในพื้นที่
ครับ
อย่างเราเนี่ยครับจะใช้ซึ่งมันจะมีคุณประโยชน์ก็คือในหนึ่งปีเนี่ยมันจะออกรากให้เรา นะครับประมาณแปดสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยเซน
ครับ
นะครับหรือหนึ่งเมตรนะครับ
อืม
มันก็จะทำให้รากเนี่ยมันไปยึดติดกับ ในดินนะครับยึดเกาะไม่ให้ดินเนี่ยพังทลายในช่วงหน้าฝน
อ๋อ ครับผม
นะครับแล้วก็ยังสร้างความอุดม ชุ่มชื้นนะครับของ หน้าดินให้อีกทางหนึ่งนะครับหญ้าแฝกซึ่งเป็น
อืม
หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านน้อมนำให้ ให้เราเนี่ยนำมาใช้นะครับ เพื่อประโยชน์ในการ รักษาหน้าดินครับ
อ๋อครับผม
ดีใจครับที่เห็นคณะนพสองห้ามาให้ความอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือโรงเรียน ไม่ว่าเป็นด้านสระน้ำด้านการเกษตรไก่ ไก่ไข่ก็มาให้บทให้ให้บริจาคโรงเรียน นะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องๆดูแลอยู่
อ๋อนอกนอกจากจะขุดสระแล้วมีอะไรบ้างนะครับ
อ่า พันไม้ เช่นต้นมะนาวลำไยต้นมะม่วง
ครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าก็น้องๆก็ปลูกหญ้าแฝกเสร็จเรียบร้อยละสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวให้หัวหน้าแกฝากแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับก็สำหรับงานวันนี้นะครับก็ หนึ่งนพคหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชุมชนนะครับ ซึ่งร่วมกับโรงเรียน ถ่อนวิทยานะครับ ก็ได้ดำเนินการปลูกหญ้าแฝก บริเวณพื้นที่ขุดสระเก็บน้ำนะครับ ที่หน่วยได้ดำเนินการขุด ขนาด หกสิบห้าคูณเก้าสิบ ลึก สี่ เมตรนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยสระลูกนี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วย ต้นพันธุ์หญ้าแฝกนะครับ ที่พัฒนาที่ดินสนับสนุนให้นะครับ จะสร้างความชุ่มชื้น แล้วก็ ป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ แล้วก็จะสามารถเป็นแหล่งที่เก็บกักน้ำให้ใช้ในชุมชนได้นะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ งานนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับสำหรับที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า ได้มาสนับสนุนนะครับ งานต่อไปนะครับ จะเป็นกิจกรรมอะไรเกี่ยวในด้านของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับ ช่วยติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้นักรบสีน้ำเงินนพคสองห้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับคลิปหน้านี้ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกกว่านี้แน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายครับ
ครับ
จะกิน จะเที่ยว หรือลุยทุกที่ที่จะไป รายการนี้มีแต่ความสุข พบกับรายการตาต้าปันสุขได้ที่นี่ทางช่องหนองคายอัปเดต